Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีมังกร ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า Energy ของมังกรในช่วงนี้เป็นอย่างไร The Hermit ดูมีความนิ่งเงียบนะคะ การกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองค่อนข้างลึกมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ Six of Wands Page of Cups The Strength และ Five of Wands นะคะ เอาละ อ่า มันมีในเรื่องของ ห่วงที่คิดคำนึง ถึงนะคะ มีความคิดถึงใครบางคนนั่นแหละ นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เคยมีเหตุ ของความขัดแย้งกันไปนะคะ มีการทะเลาะกันก็ได้ หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าขัดแย้ง อะไรที่เรารู้สึกสับสนวุ่นวายในหัวใจนะคะ รวมไปถึงอาจจะมี บุคคลอื่นนะคะ หรือหลายๆคนอะไรเข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเอออยากจะเงียบ อยากจะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ อยู่ในความนิ่งนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกอยาก move on ด้วยนะคะ ในขณะที่เรานิ่งได้ ในขณะที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะ move on เนี่ย นะคะ ในขณะที่เรามีความคิดถึงนะคะ มีความรู้สึกว่าคิดถึงใครคนหนึ่งที่เขาแบบเหมือนจะเป็นคู่ของเราอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะเหมือนได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนนะ เป็นการติดต่อสื่อสาร อาจจะเป็นข้อความที่ส่งมานะคะ ทักทายนะ หรือว่า อาจจะ บอกถึงความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค อ่า อาจจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะ แต่ความขัดแย้งในใจอะไรเงี้ยก็มีอยู่ หรือว่าคุณอาจจะได้รับข้อความจากคนที่ขัดแย้งกันไปนะคะ แล้วในขณะที่แบบว่าคุณอยากจะ move on จากคนที่เก่าๆเนี่ย ก็จะมี คนใหม่ที่เข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายใจก็ได้นะ ที่จะต้องมีความรู้สึกว่า เออ ฉันกำลังจะ move on แล้วคนที่ อ่า เคยทำให้ฉันต้องนิ่งเนี่ย เขากลับมาทำไมอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ก็คือใน energy ของมังกรนั่นเองนะคะ มีใครที่สามารถเกี่ยวข้องได้บ้างนะคะ ก็จะมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ สิงห์แล้วก็กัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู อ่า ใครบางคนนะคะ energy ของใครคนหนึ่ง เขาคิดและรู้สึกอย่างไร Six of Pentacles Six of Swords โอ้ <laughs> ขึ้นมาสองใบอะ The The Empress นะคะ Four of Wands แล้วก็ Death คนคนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่เขาอาจจะมีความรู้สึกนะคะหรือว่ารู้ว่าความรักครั้งเนี้ย <coughs> มันไม่ค่อยจะเท่าเทียมกันเท่าไหร่นะคะมันอาจจะมีเรื่องราวของความน้อยอกน้อยใจนะคะแล้วก็ อยากที่จะขอโทษหรือว่าอยากที่จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันเกิดขึ้นเนาะเขาอาจจะแบบ เคยห่างไปจากคุณนะคะเคยเคยห่างกันไปนะคะหรือว่าอาจจะอยู่ไกลกันนะคะไกลกันแล้วก็ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ อืม จริงๆแล้วเขาอาจจะมีในเรื่องของอะไรล่ะ ก็อาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่คนในฝันคนที่อยากที่จะใช้ชีวิตร่วมคนที่อยากจะแต่งงานก็ตามแต่เขาก็อาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขานะคะในพันธะหน้าที่ภาระ อะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเขาก็ได้นะคะหรือว่าอะไรที่มี บุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาจจะเป็น คนที่มีพลังงานของความเป็นเพศหญิงนะคะ ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างอาจจะเป็นคุณแม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่า คงจะมีประเด็นกันนะจนเขามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ต้องจบลงไปนะคะแล้วล่าสุดเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยความรักนี้มันจบลงไปแล้วหรอแล้วมันจบลงไปจริงๆหรือเปล่า นะเขาก็อาจจะค่อนข้างที่จะเตรียมตัวเตรียมใจ ในขณะที่เขาก็ อาจจะมีความรู้สึกว่า ถ้ามันต้องจบลงไปอย่างนี้ฉันก็หันกลับมารักตัวเองแล้วกันฉันก็มามุ่งมั่นต่อกับในเรื่องของ อ่าหน้าที่การงานหรือความสำเร็จนะคะแล้วก็ให้อภัยกันไปจะดีไหมนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ในสิ่งที่ energy ของเขาคำนึงอยู่นะคะเกี่ยวข้องกับพฤษภแล้วก็พิจิกด้วย เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกันนะคะว่า สถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรนะ Five of Pentacles มันมีความเหงา โหยหาอ้างว้างนะคะ Three of Swords Eight of Cups Seven of Swords The Lovers The Temperance นะคะ Three of Pentacles Two of Two of Pentacles Nine of Pentacles และขอ อ่า Queen of Wands เรื่องราวนะคะสถานการณ์แล้วก็ แนวโน้ม สำหรับ มังกร เป็นอย่างไรนะคะในช่วงของ เมษายน อืม เรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณพยายามที่จะ คิดทบทวนนะคะ หรือพยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์ให้มันอยู่ได้ดีนะคะ ทั้งๆที่มันอาจจะค่อนข้างสั่นคลอนมากๆ หรือมันเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อย มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ มันมีการเลือกระหว่างสถานการณ์กับการเลือกของบุคคลณที่นี้นะ แต่เราว่าเออในที่สุดอะคุณก็เลยเลือกตัวเองนะคะ เลือกที่จะรักตัวเอง ทั้งๆที่มันอาจจะเป็นความรักที่มันเคยดีงามมากๆนะคะ เริ่มต้นด้วยความดีงาม แต่คุณเลือกที่จะ อยู่กับตัวเองเพราะว่าปัญหานะคะ มันอาจจะเยอะนะ อืม ก็เลยหันกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วก็โฟกัสกับตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยเป็นที่มาของความนิ่งเงียบต่างๆ ทีนี้ในเรื่องของความนิ่งเงียบเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเงียบไปแล้วก็เออไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มันก็มีความ หน่วงนะคะ หนัก แล้วก็โหยหาคิดถึงอะไรอาวรณ์นะ มีความรู้สึกว่า มันหมด แรงที่จะวิ่งไล่ตามนะคะ เพราะอาจจะไล่ตามมาเยอะแล้วก็ตามนะ อาจจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วยอะไรที่ดูลึกลับซับซ้อนสลับซับซ้อน รวมไปถึงว่ามีอะไรที่ อ่า หลีกหนีนะคะ มีคนไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ หรือว่าอยากจะหลีกหนีหลบเร้นหนีหน้าไป นะ รวมไปถึงว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่ซ้อนๆอยู่ มีคนอื่นเข้ามาซ้อน หรือมีคนอื่นเข้ามามีอิทธิพลก็ตามนะคะ มันก็อาจจะต้องเป็นทางเลือกละว่าโอเค แล้วตกลงจะเลือกอะไรนะคะ เลือกใคร ในที่สุดเนี่ย มันก็อาจจะแบบ เป็นทางเลือกที่ ถึงแม้จะทำให้เรานะคะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวังก็ตามอ่ะ แต่เราก็ มีความ balance ในตัวเองประมาณว่า เราสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้ มันก็มันก็เจ็บแต่มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ก็มีการหันมา อาจจะเคยได้พูดคุยตกลงกันแล้วแหละนะคะอืมแต่อันนี้อาจจะเป็นในอนาคตซะมากกว่า หมายถึงอนาคตอันใกล้นะ ที่จะมีการตกลงพูดคุยหรือฟื้นอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วจะเอาอย่างไรนะคะ จนคุณได้รับคำตอบว่า โอเค ฉัน หันกลับมารักตัวเองแล้วกันนะคะ แล้วก็ ฉันจะไม่แคร์อะไรมากมายนักและทุกอย่างจะอยู่ในกำมือฉันที่ จะ เลือกในเส้นทางไหน ทุกอย่างฉันเป็นคนกำหนดเองนะคะ นี่ก็คือ Queen of Wands ถ้าหากว่าคุณดิวอยู่กับคนที่เป็นลักษณะของธาตุไฟ Queen of Wands ก็จะบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นในตนเองในช่วงนี้มากๆเลย แล้วก็อาจจะไม่ ค่อย สนใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มากนักด้วยนะคะ มีใครสามารถที่จะเกี่ยวข้องได้บ้างนะคะ ที่โดดเด่นนะ ก็จะมีธาตุไฟนะ แล้วก็มิถุนนั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือในสถานการณ์และแนวโน้ม เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความในใจจากใครคนหนึ่งว่าเขาอะคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร I learned a lot along the way. ในที่สุดฉันก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างตลอดเส้นทางนี้แล้ว I just want some peace at this time. มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ฉันอยากจะขอพื้นที่ขอความสงบนะคะ ขออยู่คนเดียวสักพัก I pretend not to care, but actually I miss you like crazy. เธออาจจะเห็นว่าฉันดูไม่แคร์เลยนะคะ ไม่สนใจ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ ฉันคิดถึงเธอมาก ๆ เลย แต่แกล้งทำเป็นไม่แคร์ซะมากกว่า Painful memories keep haunting me. ความทรงจำอันแสนเจ็บปวดในอดีตของฉันยังคงตามหลอกหลอนฉันอยู่เสมอ Silence is better than lie. แล้วก็บางทีฉันก็นิ่งเงียบ และที่ฉันนิ่งเงียบก็คือคิดว่ามันดีกว่าการที่จะต้องมานั่งโกหกกัน นี่ก็คือนะคะ ข้อความในใจของเขาต่อไปนะคะ เราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขา ว่ามีอะไรอีก ที่เป็นความลับนะคะ นั่นก็คือ I'm so attracted to you. โอ้คุณกับเขามีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ I hope that you can forgive me one day. แล้วเขาก็หวังจะให้คุณอภัยเขาได้ในวันหนึ่ง I wish things could be different. แล้วก็อยากที่จะให้บางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น I wish I could take back my words. แล้วก็อยากที่จะถอนคำพูดบางอย่างที่เคยพูดไม่ดีกับคุณด้วยนะ I can't stop thinking about you. และคุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า เขาคิดถึงคุณไม่เคยที่จะหยุดคิดถึงคุณได้เลย เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า เส้นทางแห่งความรักของมังกร เป็นอย่างไรนะคะ Missing in silence โอ้มีคนนอนไม่หลับนะคะ มีคนคิดถึงอยู่ท่ามกลางความนิ่งเงียบ Commitment guided by the other's karmic partner นะคะ แล้วก็ stressful argument ในเส้นทางนี้มันมีเรื่องของ commitment เข้ามาเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะอาจจะเป็นเรื่องของ commitment ก็คือการผูกมัดเนาะ มีใครบางคนที่อาจจะมีภาระพันธะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการผูกมัดนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ที่แน่ๆก็คือ <coughs> มีบุคคลอื่นเข้ามามีอิทธิพลนะคะ เข้ามาคอย ชักใยอยู่เบื้องหลังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ หรือว่าบางคนเนี่ยต้องการ commitment มากๆเลย เพราะคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดว่าเออ เมื่อไหร่จะชัดเจน เมื่อไหร่จะ commitment อะไรอย่างนี้ก็มีนะคะมันก็อาจจะต่างกันไปในแต่ละคนนะ แต่ว่า มันเป็นอะไรที่เป็น toxic เป็น karmic คู่กรรมนะคะ มัน ค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยหวั่นไหวทำให้เราเนี่ยรู้สึกทุกข์ รู้สึกเศร้านะคะ ถึงแม้จะมีความสุขอยู่บ้างก็ตาม แล้วก็เรื่องของ stressful argument เนี่ยดูสีหน้าตานะคะ <laughs> คือว่ามีความเครียดการถกเถียง ทุ่มเถียงกันอย่าง โอ้ จริงจังมากเลยนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยอารมณ์โกรธด้วยนะ ตรงนี้ก็ต้องดูว่า ฝ่ายเราเนี่ย จะ ควบคุมอารมณ์ได้แค่ไหน นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์นี้ long distance relationship นะคะความมีระยะทางนะ ความห่างไกล บางคนก็มีระยะทาง มีระยะห่างก็ได้นะ Clear your mind อาจจะมาบอกให้รู้ว่าเออเราต้องเคลียร์บางอย่าง ปรับ mindset อะไรบางอย่างใหม่แล้ว นะคะ สิ่งที่มันดูจะเป็นปัญหาหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของ sudden separation ขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนกับจู่ๆก็พังลงไป จู่ๆก็จบ จู่ๆก็แยกย้าย ห่างหายนะคะ misunderstanding อาจจะมีเรื่องราวของความเข้าใจผิดเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ hidden feeling ใครบางคนที่ เก็บซ่อนความรู้สึกไว้นะคะ ไม่แสดงออก หรือมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้นั่นเอง ต่อไปนะคะเราก็จะไปดู Angel จะมาให้คำแนะนำ อะไรกับมังกรบ้าง Trust romantic feeling pay attention to the red flag นะคะ แล้วก็ it is safe for you to love worth waiting for อ่า คือ ถ้าหากว่าในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันเต็มไปด้วยอะไรที่ดู ปิดบังซ่อนเร้น มีความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันมันไม่ปลอดภัยหรอก มันเป็นสัญญาณเตือนตั้งแต่แรกแล้วล่ะ นะคะ มีสิ่งที่ดีหรือดึงดูดในความสัมพันธ์นี้อยู่อย่างเดียวก็คือ romantic feeling มีความรู้สึกโรแมนติกต่อกัน แต่มีปัญหาเรื่องของความเชื่อใจนะ อืม นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากว่า อ่า ปัญหาของความสัมพันธ์มันอยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย เหมือนไม่เชื่อใจอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ ไม่เคยเชื่อใจเลย ทั้งๆที่มันอาจจะไม่มีอะไร นั่นก็คือสัญญาณเตือนเหมือนกันนะคะว่าควรที่จะหันมาไตร่ตรองตรงนี้ได้แล้วนะคะบางคนก็แบบเหมือนขี้หึงเกินเหตุอะไรแบบนั้นก็ได้นะ บางทีในช่วงระยะเวลานะคะ ที่คุณอยู่กับตัวเองในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุ้มค่ากับการรอคอยก็ได้นะ คุณอาจจะได้รู้ว่าโอเคการที่เราหันกลับมารักตัวเองเนี่ยมีอะไรที่ดีๆรอเราอยู่ข้างหน้านั่นเอง ข้อคิดสำหรับมังกรคืออะไร Nothing wrong with you โอ้อาจจะคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรผิดนะเนี่ย you did all your best คุณทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมนะคะอืมจงจัดการกับความกลัววิตกกังวลของตัวเองเถิดนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วด้วย แล้วก็ให้อยู่นิ่งๆ เฉยๆ ในพื้นที่ของตัวเอง รอดูสถานการณ์อย่างปล่อยวางนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของมังกร คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ต้องการที่จะสร้างรายได้เสริมด้วยไพ่ทาโร่นะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนสถาสนามพลังงานของตัวเองและที่จะสามารถดึงดูดความรักที่ดีนะคะ หรือว่าดึงดูดคนคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายด้วยกฎแรงดึงดูดก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับคอร์สดึงดูดรักแท้และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีในทุกด้านมีความสุขปลอดภัยนะคะ จากภยันตรายต่างๆ แล้วก็ขอพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ